แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
สวัสดีแฟนบอลทุกท่าน โดยเฉพาะกับแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับคลิปนี้เราพักเรื่องข่าวของสโมสรไปก่อน โดยที่เราจะไปพรีวิวเกมอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลนี้กันหน่อย โดยที่เกมนี้จะเป็นเกมสงครามกุหลาบนอกรอบระหว่างแมนยูไนเต็ดปะทะลีดส์ยูไนเต็ด โดยเกมนี้เป็นเกมอุ่นเครื่องสุดเดือดที่สวีเดนนะครับ วันที่ 19 กรกฎาคม 2568 แฟนบอลทั่วโลกเตรียมจับตาดูศึกสงครามกุหลาบ ฉบับปรีซีซั่น เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมจะลงสนามพบกับลีดส์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่พรีเมียร์ลีก ที่นำทัพโดยดานิเอลฟาเคอร์ณสนามสตรอเบอรี่อารีนาที่ประเทศสวีเดน การดวลกันของ 2 ทีมคู่อริเก่าในเกมอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาล 2025/66 ครั้งนี้ สัญญาณความมันพร้อมระเบิดแน่นอน เราไปดูที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนเกมนี้ไปที่แมนยูไนเต็ดปีศาจแดงยุคใหม่ของอโมริม แมนยูไนเต็ดภายใต้การนำของกุนซือชาวโปรตุเกสรูเบนอโมริมเตรียมใช้เกมนี้ทดสอบระบบ 3-4-3 และมอบโอกาสให้แข้งหน้าใหม่ไฟแรงอย่างมาติอุสคุนยาสตาร์บราซิเลียนที่เพิ่มย้ายจากวูฟแฮมตัน โดยคาดว่าเขาจะลงเล่นในตำแหน่ง double ten ซึ่งเป็นจุดเด่นในแท็กติกของอโมริม นอกจากนี้แบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย 18 ปีเดโก้เลออนจากเซโรปอเตนโยอาจได้ประเดิมสนามในสีเสื้อปีศาจแดง เป็นครั้งแรกขณะที่ดาวรุ่งอย่างชิโดโอบิ ไทเลอร์เฟเดริกสัน และแจ็คเฟลเชอร์ก็พร้อมพิสูจน์ตัวเอง หลังได้รับเบอร์เสื้อใหม่ อย่างไรก็ตามขุมกำลังของผีแดงในเกมนี้จะขาดผู้เล่นตัวหลักบางรายเช่นอันเดรโอนาน่าและโจชัวเซิร์กซี ที่มีปัญหาความฟิตรวมถึงกลุ่มนักเตะที่อาจย้ายทีมอย่างมาคัสแรชฟอร์ด อเลฮันโดรกานาโช เจดันซานโช อันโตนีและไทเรลมาเลเซีย ที่อยู่ซ้อมที่แคริงตันและไม่ได้เดินทางมาด้วย คาดการ 11 ตัวจริงแมนยูไนเต็ดน่าจะใช้ระบบ 3-4-3 โดยใช้เอาไตบาอินเดียเป็นผู้รักษาประตู 3 ประสานแนวรับเป็นหน้าที่ของนุสแซมมาซานาวี มัตไตเดลิก และเลนี่โยโรนะครับ ส่วนกองกลาง 4 ตัวเป็นของดิโอโกดาโล มานูเอล อูกาเต้ บรูโน่ เฟร์นันเดส และแพทริก ดอกู ตัวรุกใช้งาน 3 ประสานทั้งอามัดดิยาโล รัสดุดฮอยลุน และมาเทอุส คุนย่ากองหน้าใหม่ถอดด้าม ส่วนทางด้านลีดส์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่พลังหนุ่ม ภายใต้การคุมทีมของดานิเอลฟาเกอร์มาแบบจัดเต็ม ด้วยขุมกำลังที่ผสมผสานระหว่างแข้งใหม่และตัวเก่า คาดว่า 4 ผู้เล่นใหม่จะมีส่วนร่วมในเกมนี้ โดยเฉพาะยาก้าบิโยและอาร์นอร์กุดมุนสันที่มีลุ้นลงตัวจริงทันที ไฮไลท์สำคัญคือการกลับมาเผชิญหน้ากับทีมเก่าของดานิเอลเจมส์ปีกจอมลุยที่เคยค้าแข่งกับแมนยูไนเต็ดนอกจากนี้ลูคัสเมชากองหน้าดาวรุ่งจากวอลสเบิร์กก็น่าจะได้ลงเล่นบางช่วงของเกม ในแดนกลางลีดส์มีโอกาสส่งอาโอทานากะ สตาร์ทีมชาติญี่ปุ่นจับคู่กับอิลียากรูเวฟ ส่วนแนวรุกนำโดยวิลฟรีดยอนโต เบรนเดน แอรอนสัน และโจเอล ปีรู ที่พร้อมสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับคู่แข่ง คาดการ 11 ตัวจริงลีดส์ในระบบ 5-4-3 อิลียาเมสลีเย่เป็นผู้รักษาประตู 4 แนวรับจะประกอบด้วยเจเดน โบเกน ยากา บิโอ อีธาน อัมปาดู และกาเบรียล กุดมุนสัน กลางรับเป็นหน้าที่ของอิลียากรูเอฟและอาโอทานากะ 3 กลางรุกจะเป็นหน้าที่ของวิลฟรีดยอนโต เบรนเดน แอรอนสัน และดาเนียล เจมส์ ส่วนหน้าเป้าเป็นหน้าที่ของโจเอล ปีรู เราไปวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของเกมวันนี้ ศึกสงครามกุหลาบฉบับปรีซีซั่นครั้งนี้เป็นเกมที่คาดเดายากเพราะทั้งสองทีมต่างอยู่ในช่วงทดลองแท็กติกและนักเตะใหม่ แมนยูไนเต็ดดูมีภาษีดีกว่าเล็กน้อยด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่า และระบบการเล่นที่เริ่มลงตัวภายใต้การคุมทีมของรูเบน ฮาโมริม แต่ลีดส์ก็ไม่ธรรมดา ด้วยพลังหนุ่มและความกระหายของนักเตะที่ต้องการพิสูจน์ตัวเอง โดยเฉพาะแดเนียล เจมส์ที่น่าจะทุ่มสุดตัวเมื่อเจอกับทีมเก่า ที่เคยปล่อยให้เขาออกจากทีม เกมนี้คาดว่าจะสูสี และมีสกอร์เกิดขึ้นทั้งสองฝั่ง แต่ด้วยความเฉียบคมในแนวรับ และความแข็งแกร่งในแนวรับ ปีศาจแดงน่าจะเบียดเอาชนะได้ในท้ายที่สุด ผลการแข่งขันที่คาดว่าแมนยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ด2-1 เอาละผมอยากถามคุณหน่อยก่อนเกมนัดนี้ คุณคิดว่ามาเทอุส คุนยาจะฉายแววในระบบของอโมริมได้ตั้งแต่เกมแรกหรือไม่ ดานิเอล เจมส์จะสร้างเซอร์ไพรส์ให้แมนยูไนเต็ดในฐานะอดีตเด็กผีได้หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความเห็นของคุณในคอมเมนต์ และอย่าลืมรับชมเกมสุดเดือดนี้ และสุดท้ายอย่าลืมนะครับ กดไลค์แชร์และกดติดตามช่องแมนยูสไตล์ของเราไว้ด้วย ท่านจะไม่พลาดความเคลื่อนไหวของแมนยูก่อนใคร วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ